ไป
แต่ก่อนจะไรไปเอาตังได้กันเขาก็ไปต้อยกันถึงวันแสนมวนใจ
พอพบผู้จักเจ้าชาวกรุงบอนเมืองใด อ้ายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเจอกำเปิ้นแล้วจ้าผู้จักที่หน้าตาผู้ใจปั้นหรือเปล่า
ซึ่งเพิ่นมือภาษามาขอเจ้าเป็นจะอีแล้วคงเบาดีไปไกลใจ
เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่าหากมันลงท้องจะอยากจะได้
เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินถ้าเปิ้นลาไป อ้ายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงเรื่องไอ้ยังยุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายที่ข้ากลัวอ้ายโดนหลอก
ต้นคิดกับอ้ายจะได้ก็บ่บอกถึงจะอีรักจะไว้ใจได้กา ปากไม่ได้จะไว้ใจได้กา หน้าคนเคยจะไว้ใจได้กา อยู่ที่ใจจะไว้ใจได้กา บ่ใจก็เจ้าจะไว้ใจได้กา
จบจบจบ